เร็วมานี่เร็วเร็วแม่จะให้ดู
อะไร โอ้แต่เช้าเลยเพิ่งตื่นเนี่ยอะไรเนี่ย
อุ้ยนี่เมื่อเช้าเนี่ย
อืม
ทดสอบดูนี่เห็นไหมนี่
อะไรอ่ะ
เห็นไหมขึ้น2 ขีดเลย
เอาโควิด
อุ้ยไม่ใช่อันนี้มันเป็นที่ตรวจครรภ์เนี่ย
เอา เอาแล้วยังไงทีนี้
เนี่ย แบบนี้เห็นไหมแบบนี้เขาบอกว่าท้องแล้วเนี่ย
สองขีดคือท้อง
ใช่
เอานึกว่าโควิดซะงั้น
โอ้ยโควิดอะไร
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
อุ้ยจริงสิเอ้าคิดดู
เฮ้ยข่าวดีนะเนี่ยอืมว่ายังไง
เมนค่อยน่ะประจำเดือนค่อยน่ะ เดือนก่อนวันที่12เริ่มใช่ไหมเดือนเนี้ย 12ก็ยังไม่มาวันนี้วันที่20ก็เลยสงสัยว่าทำไมยังไม่มาก็เลยตรวจดู
อืม อืม เออ เออเออแล้วเป็นยังไงทีนี้สองขีดใช่ไหม
เอ้าพอตรวจดูก็นี่ครบเลยนี่ขึ้น2 ขีด
เอา เอาชัวร์ๆนะหนึ่งขีดไม่ท้อง
ใช่ถ้าเป็นอย่างเงี้ย
ถ้าสอง
หนึ่งขีดแบบนี้ไม่ท้องสองแบบนี้อะท้องแต่ของค่อยนี่มันสองแบบนี้เลยนะ
อืม เออเฮ้ ยเอาเอาเอาดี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 
เฮ้ย รอมานานแล้วอ่ะเฟตาจะได้น้องสักที
เออใช่ไหมเมื่อวานก็เพิ่งพูดกับ เพื่อนอยู่เลยว่าเมื่อไหร่จะเอาน้องอีกเขาก็ถามนะเออวันนี้ก็มีข่าวอย่างนี้
โอ้ ย สาธุว่าอยากได้น้องอยู่ถ้าได้ก็ดี
อืม อืม
เนี่ยแต่ว่าเพื่อให้ความชัวร์นะเราต้องไปหาหมอดูอีกครั้งหนึ่ง
อืมไปลองไปถาม เออไปเช็คอีกสักรอบหนึ่ง
เออ
เออแล้วยังไงก็มาบอกทุกคนแล้วกัน
เนาะ
อืม โอเค
โอ้ ยลูกมาสักที รอมานานแล้ว
อืม แต่ถึงใช่ไม่ใช่ยังไงก็ไม่เป็นไรแต่ก็น่าเปอร์เซ็นต์ก็น่าจะสูงอยู่เนาะ
ก็อยาก ก็อยากได้อ่ะ <laughs> ก็อยากได้น้องอ่ะ
อืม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 โอเคเนาะ